มันจะค่ายจะค่ายเลย
โอ้ยขี้เดียจเด้
ยัง
ไม่ไว้หน่อยเฮ้ย
มายังเนี่ย หืม
ถอดดูแว่นนะ
โอ้ยถอยเจ็บตา
เป็นยัง
เจ็บตาตาแดง
ไว้ไว้หน่อยนะ
ไปเดี๋ยวไปเรียกก่อนจะหน่อย มาเพื่อนหน่อยพี่จ้าจังวะ มายัง
<coughs>
ข้าวไปสั่งโอ้ย
อืม
ไปซื้อจังหน่อย
ยังไม่ได้ว่าเอายังก็ได้
ไปซื้อโฟมก่อน
ว่ายังกับพระน่ะสู้ไปแหละ
อ๋อเห็นยังใช่มาผม
อืม ให้ว่าเอาสักก่อน
โอ้ยมึงก็ปลด
ว่ายัง
นะ
แน่สีตานะ
รถบ่
อืม
สวัสดีพี่น้อง
ได้เจ็บตาจังวะ
มึงก็ไปเห็นยังอย่าเจ็บตา
ตาแดงนี่ นี่
บ่บ่บ่บางนายหนึ่งกูเห็นบ่ได้ใส่แว่นถอดออก
เป็นยังตาแดง
ตาแดงอ่ะ
ด้วย
ตามันแดงอีหลี
ว้ายว่าตาแดงก็ยังว่าตาแดง
มึงไปยังก่อนขี้ทูด
กูพูด นี่จักไปยัง
บ่แม่นเฮ้ย
แพ้สาร
ขี้เฮือน
อืมขี้เหือนอื
อืม
ม
นั่นนี่เป็นมันนี่สามปีแล้ว
ตลอดมึงเอ้ย
อืม
แล้วกูจะบ่เปิดห้านนะ
มันเป็นปวกบ่อยน่ะ
กูจะบ่เปิดห้านนะไผก็ว่าด่ากูว่ามีอาชีพกูเฮ็ดนะมันเจ็ดได้เฮ็ดมันก็ขาดมันก็หมุนเบิด มันเบิดนั่นแหละ
ขี้ทูดขี้เหือน
สามปีแล้ว
อืมขี้เฮือนมึง
ซกมกค่ะ
อ่า
ทั้งขี้ทูดขี้เหือน
อ่า
โฮมกูเบิด
อ่า
<laughs> โฮมอยู่กูเบิดมันยังก็บ่
อืม
หมุนเบิดมันยังน่ะ
อืม
ลงหัวตีนบ่หมุนเบิด
อืม โอ้ลงหัวตีน
ลงหัวตีน
อ่าเขามาเบิ่งอ่า
บ่นะ
อิหยังก็ศาลาหม่องเก่าเคยอยู่บ่
เคยอยู่กับไผ
เคยอยู่
เคยอยู่กับกูบ่
เหนื่อย
ไป
ไป
หาละไป จะได้ เมียมึงสิมาตบกูเอา <laughs> อิ๊ว
กูน่ะนั่งขี้ไก่เอ้ยในเทียงในสิ่งเปียกเสือเปียก
เฮ้ยบอกท่านผู้ชมไปดู อีเฮ้ยมึงบอกท่านผู้ชมไป
ว่า นี่
เอา
กิ๊กเก่านะ
เอาอีน้ามึงไง
ฐานไฟเก่านะ
พี่น้องนั่นแหละค่ะอืม
อืมฐานไฟเก่า
เพิ่นมารื้อฟื้นเอา
เขาสิเหยียบกู เขาสิเหยียบกู
เพิ่นมารื้อฟื้นอีเหน่านี่มึงก็ไปเว้าให้มันตื่น <coughs> เอา
มันมากับเมียมันบ่
เออกับเมียมันแหละย่างไปเมื่อกี้นะ
เด้เด้ได้หมวกเมียมัน
เอาซัดคำบักควันไปใส่
โทรนำบ่
เอาน้ำ พี่น้องนั่นแหละ
อืมนั่นแหละ
ถ่านไฟ
อ่า
เก้า
อ่า
คลิปดังที่สุดใน TikTok
อืม
นี่แหละนี่โซนนี่แหละเขาขี่รถลงไปแล้วอีมีเขายิกยิกยิกสวงเขาอยู่ในนี่แหละ กูยังไม่ได้ถามยังซ้ำ พอต่อไป จะมันเอามาหาสแต็กจังเมียมึงน่ะบ่ อืม โอ้ย อีนี่นะเอามันมาหยัง <laughs> <laughs> จักหยังก็ช่างพี่น้อง
ยังก็ซ่า
เรารู้กัน
อืม
อืม
หมายความว่าหยังนี่อ่านให้กูฟังหน่อย
อยากหยังก็ช่างเด้อพี่น้องเด้อ Thank you
อืม
again เอาเฮ้ย กูบ่ได้ย้านเด้อเมียมันน่ะน้อยน้อยหนึ่ง อืม
ตบซ้ายตบขวาเลยเหรอ
<laughs> บ่ตบ อืม เอ้า <laughs> มึง กูสิเว้าให้ฟัง
มันคือปิดเน็ตประควันน่ะ
มึง พู้นใด พู้นอยู่ฮอด พู้นอยู่ฮอดแยกพู้นละได
ฮะ ตอนแล้ว
บ่ ย่างไปฮอดแยกพู้น
เออแล้วกลับมาหามึง
เอ้า ด้วยความคิดฮอดหั้นนะ แล้วก็เลยกลับมาหากู
อืม อืมอืมอืม
ไล่เมียไปก่อน เอาติเจ้า
อืม
อีเหี้ย กูสิบาปบ่นี่ เอ้า บ่ ก็ยังว่าเราเลิกบ่ได้
กะคนมันฮักหมดใจ
มันฮักหมดใจไปแล้ว
ไปแล้ ว
เรามาหยังกัน
กูมาหายังเนี่ยนะบ่
ฮะ โอ๊ย
มาแล้ว
พี่น้อง ช่วงเวลาต่อไปนะ สิบ่ฟินปานใดเท่า อั่น ช่วงแรกดอก อะไรของสู ซุบซิบงุบงิบอะไรกัน เด้พี่น้องมื้อเช้านี่นะ หลายคู่หลายคนที่ว่าได้ยินเสียง อั่น เด็กน้อยไห้น่ะเด้ นั่นบักเสื้อแดงนั่น
มามันบ่แม่นเด็กน้อยอะนะ
เออ
มันสิเป็นวาวแล้ว
กูว่ากูสิปล่อยแม่มันอยู่คือบ่ยั่วเอาลูกแหน่
มันทอดได้นะชุก
อ๋อ
เสียงหาย
เขาเจ้าว่า โอ้ย ขนลุกเลยได้ยินเสียงเด็กร้อง นั่น บักเสื้อแดงนั่น เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้ นั่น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 
ฮะ
นั่นเด้น่ะแม่มันน่ะ
มันหายมึงสั่ง
ว่าสิปล่อยแม่มันอยู่
ไปครึ่งชั่วโมงคันบ่ไกลความหึงน่ะ
แม่มันก็เอื้อย
เดี๋ยวคุณโน่
อืม
มันแอบหายแอบแม่มัน
<laughs>
จ้า
เขาเฮ็ดหยังกันวะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ เราก็เข้าไปในเมืองเนาะ ไปในเมืองแล้วก็ ไป รับเงินออกมา แล้วก็ไปแลกเงิน
สบายดีพี่น้อง
ไปแลกเงินมาแล้วก็
สบายดีป่าลุง
สบายดี
ไปแลกเงินแล้วก็สิมา อั่น
มาเลย
ให้เอื้อยเพิ่น
มันถูก บักลาแล้วเขาก็ในกว่าลูก
ไปใช้หนี้ร้านค้า
สวัสดีป่าลุง สบายดีไหมลูกสบายดีป้า
สบายดีป้าลุง
เว้าไทยเด้อพี่น้องเอ้ย
มาจะไปตายที่บ้านกินมา
เออ
หากะ หากะเว้าลาวได้อันนี้ แต่ปกติน่ะเว้าไทย
อยู่เหิงเกิน
ไปอยู่ไทยโดนเกินพี่น้องเอ้ย
เออ
ท่านท่านถามว่าเจ้าก็พอได้ไหมมื้อเนาะ
มาทางหลังบัดนี้พี่น้อง เรา เราเคยมาอยู่ตั้งแต่ยังน้อย อืม แต่ตอนนี้ เออ นี่ดินของป้าตั้งบ่มึง เออ ดินก็กว้างเติบเนาะ ฮอดพู้นแม่นบ่ ฮอดรั้วพู้ ดินน่ะ
เออ
พู้ ดินก็ดินเขาเจ้า อา นาง
กูอันเดียวพอดีแล้ว เห็นว่า
<laughs> มันเต็มเตียงแล้วก็ยังสิมาสอดอีกอยู่ มามากูสิจับมา
ไผสิมาเป็นตากล้อง
มันนั่งแล้ว
ฉันอยากจับเหลือเกิน
นั่งได้
อืม
เป็นนั่งยาเป็นนั่ง
<clears throat>
ยังกันนะว่าจะทำต่อ
เฮ้ย แดดแง่นะผากู
เมื่อยเดะ ลอยเดะพี่น้องเอ้ย
อ้ายมาแล้ว คือสิบ่ทัน
อืม
บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องรอเลาดอก
อืม
สัตว์ไปอันห้าอันบ้านอาจารย์อีกไปบอก
เมื่อย
อื
จอน
ม
<coughs> เอาบิลมาดู
อันซี่มีน้อยพี่น้องเอ้ย
ฮะ โอ้ย นึกว่าตู้อิหยังกำลังสิว่าเด็ดหั้นนี่
ได้ใส่รายรวมมื้อเช้านี้นะ อือฮึ <laughs>
<laughs> ตกลงคำเรื่องหรือว่า อั่น เศร้าหรือว่าอะไร
ของกูบวกเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เนาะ
<coughs>
เจ็ดพันห้า แต่ตอนนี้เป็นแปดพันเนาะ เป็นเก้าพันต่อน้ำนะแม่นบ่นี่
คือว่า
นี่นี่ตัวจะบอกเรียบร้อยเบิดได้แล้ว
เออ
อืม
นี่เจ็ดพันห้า บ่รวมแล้วห้าแล้วนะแปดพันแม่นบ่
อืม
แล้วเราไปเสกเบิ่งอีกทีหนึ่ง
กูบอกว่าแยกแต่ของลาวน่ะออกมันเท่าใด บ่
แล้วเรายัง
เออนี่นะนี่ก็เป็นแปดพัน
ต้องเออ
บ่ยากดอกเขายังสิไปฮอดเรายังไปเสกเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
เออ ฮะ
เออ ไปเสพเบิ่งเฮ้ยไปซื้อของอ่ะ
ไปเสกอีกเทื่อหนึ่งเราบ่แน่ใจเราสิไปเสกเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
มึงก็ย่างมาทางผู้ขวาบังมัน
หก หกแสนเจ็ดหมื่น
โอ้ย หน้าผาก หน้าผากกู
เออ อะไรขนาดขนาด
หกหกแสน
พี่น้องขออนุญาตนั่งคักๆก็ดู
เจ็ดสิบหกพันกีบเป็นเงินบาทนั้น
อืมอืมอืม
แปดพัน
แล้วบัดนี้เงินก็ โอ้ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอั่นผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนที่ช่วยเหลือ
โดย โดย
เนาะ เฮ็ดแนวใดแหละ
คุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่าน
ค่าใช้จ่ายเนาะ
พี่น้องเอ้ย ช่วยเหลือในงานแบบนี้น่ะได้บุญหลายเดะ
แม่น
ได้บุญหลายเพราะว่า นั่นแหละ มันก็สิหนุนส่ง อั่น ตัวเราเองหั้นแหละ ก็เสียใจนำหลายหลายที่บ่ถูกเลข <laughs> เนาะ อุตส่าห์ว่าอยากถูกเลขแล้วอยากช่วยมา
อู้ย เฮ้ย กูก็เบิดร้อยบาท
มึงจะมาเว้าหยัง
ถือคือกันเจ้ก็ได้
ถึงแล้ว
<laughs> ถึกแดด <laughs> แดดไหม แดดแหย่หน้าผากกู ควันยับไปอีกดู
ไปแลกเงินมาเรียบร้อย เนาะพี่น้อง อืม อ่า หนี้ทั้งเบิดนะ สามล้านเก้าแสนสี่สิบหกพันกีบ แต่ว่าเงินอยู่ในนี้นะ สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดสิบหกพัน อื้อ เป็นตับตับอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเงินกีบนะ
อย่าให้เป็นใบพันบาทเด้เนาะ
เออ พันบาทนะสี่ล้านยัน
ตับๆแนวนี้นะ
โอ้ยกองใหญ่เลย
แสนปลายบาทพู้นใด๋หั้นถ้าเป็นเงินบาท <coughs>
อ่า ไปเที่ยวนะลูกนะ
โอ้ขอบคุณนะ
เที่ยว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้
คุณพี่ก็เอาไปเที่ยวอ้าว
อ ให้ไปเที่ยวให้ไปใส่นี่
นับเบิ่งดูห่า นับเบิ่ง
บ่แม่นหายได้นับได้น้องมวยได้หนึ่ง
ให้นับบอก <laughs>
น้ำบ่ได้อันนี้ลาวอะ
หันหน้าหันตาใส่กัน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
นับได้ใดว่าซั้น
งงแล้ว
สี่ห้าหก
มาเบอร์ไปเบิด
สมองบ่อั่นทำงาน
เอาเป็นสิบเก้าบ่
ขวัญหั้นแหล้วสิเป็นคนดูแล
อิหยังของมึงบัดนี้ขวัญ
กระเซ้าเทิงใบปวกนี่
สองสามสี่
เก้าใบ
ก็ถูกแล้ว ซาวใบก็ล้านหนึ่ง
อืม
สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค
เออซาว
ล้านหนึ่งรวมไปสี่ล้านหก
อืม
เอาก็สิได้ไปใช้จ่ายให้พี่น้องเอ้ยจะได้ติดค้างค่าเพิ่น
เก้าคือกันตัวหนึ่งหก
เงินกีบ
สองแสนเจ็ดสิบสี่พันมึงน่ะ
อืมให้กูสามแสนกูก็ทอนมาให้เลาหรือมีบ่เจ็ดสิบสี่พัน
ดิ
อืมอืมอืมมีแฮ่งก็ดี
มีสามแสน สิจ่ายไปเลยนะพี่น้องเอ้ย
จ่ายสดสดร้อนๆ
เด้น่ะปลายมันก็มีไงหน้าเจ็ดสิบน่ะ
สองแสนเจ็ดในไซ
มันได้
เออ โอ๊ย
อ้อโอ๊ยนี่ก็ได้
สองแสนเจ็ดสิบ โอเคเนาะ
<coughs>
แม่
สี่พัน ห้าพัน
สี่พันบ่ต้องเอากูเอาแต่สองแสนเจ็ดสิบกะหั้นก็
ของมึงนี่คือดีแต่เฮ้ย
เออกะหั้นก็
สองแสนเจ็ดสิบอืม
ช่วยๆกันไป
แม่นแม่น
เนาะเอื้อยเราเข้าใจอยู่บ่เนาะ <laughs>
ขอบใจหลายๆเด้อสาว
เออ
อ้าวเฮ้ยของมึง
จ้านี่เฮาเฮา
พร้อมทั้งใบบิลพร้อมพี่น้องเอ้ยเบิ่งบิล
อ๋อเอาคืนไปโลดแหล้ว
<laughs> สอง
จะมาไหวหยังไปขาโอ้ยเอาใบบิลมาอีหน่ามึง
เอาแต่สองแสนเจ็ดสิบพี่น้องเอ้ยอีตลอดอันนี้เนาะ
จะมาเถียงเอาคืนอีกห่วย นี่มีใบบิลอยู่แล้ว
<laughs> เดนี่เฮาอันนี้พี่น้องสองแสนเจ็ดสิบสี่เฮาแต่สองแสนเจ็ดสิบพี่น้องเอ้ย
เก็บไว้ก่อนบิลตัวนี้ เราต้องเก็บไว้พี่น้องเอ้ย
อืมเก็บเมียนอย่าถิ่มบ่แล้วผัด
ว่าเราจะรู้ว่ามันสิเบิดเท่าใดหั้นนะ
บ่แล้วสิได้คิดหลายว่าเออเบิดเท่านั้นเบิดเท่านั้นเท่านี้งานนี้หั้นนะ
แม่นเบิดเท่านั้นเท่านี้เนาะ
อันนี้ก็เอาไปจ่ายเอง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ส่วนหมูนี่เราก็สิ
หนี
ไปเบิ่ง
หกแสนนี่ เจ็ดสิบหกพันนี่ มีอยู่ในตรงนี้แหละ นี่เป็นชุด เดี๋ยวมันก็ดูเดี๋ยวมันก็จักนาทีแล้วมึง
สิบหก
โอเค ใกล้สิได้แล้ว
กูบ่ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายบ่เป็น อืม โอเค
ก็มามอบเงินให้เอื้อยเพิ่น เราน่ะ เราบ่อยากให้ เราบ่อยากให้เป็นหนี้
อืม
เราน่ะ เราเป็นคนบ่มัก อั่น บ่มักเป็นหนี้
แม่น
ถ้าเป็นหนี้นี่ต้องจ่าย
แม่นจักมันเป็นไดนอนบ่หลับ
เออเราบ่มัก
มีฮูกมีห่อนอยู่คือจั่งว่า
เออ เป็นหนี้แล้วนอนบ่หลับ
แม้แต่ซาวบาทก็ยังอันนั้นได้คิดนำ
ในส่วนตัวเรานะ แม่น และในส่วนนี้นะ มันสิเหลือเท่าใดก็ตามแต่ หนี้ อั่น งานศพน่ะให้ไปจ่ายซะก่อน
เนาะ
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวจัดงานจั่งว่า อืม ไปเอาใหม่
เออมื้องานแจกนั่นจั่ง
จั่งค่อยว่ากันใหม่
จั่งว่ากันใหม่ จั่งไปรับของมาใหม่จั่ง
อือ ๆ
ได้เงินจากงานหรือว่าโน่นนี่นั่นเพิ่นช่วยงานมานะ
แม่น
แล้วก็จั่งไปจ่ายทีหลังหั้นนะเว้าถึงว่า
แม่นแม่น อือ ๆ
ในส่วนตรงนี้น่ะเอาไปจ่ายก่อน
อือ ๆ ๆ ๆ
หมูหมากาไก่ไปจ่ายให้มันเบิด
อืม
โดย
เนาะ
มีแต่
<laughs>
เพราะว่ามื้อนี้เราสิเคลียร์ให้เบิดพี่น้องเอ้ยหนี้ที่ว่าตัวใดมันอันนั้น
อืม
อือ ๆ
สิลบให้เบิดเลย
เหี้ยเนาะ
อือ ๆ ๆ
อืม
ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายหลาย กราบขอบพระคุณเพิ่นเด้อทุกทุกท่านที่ช่วยเหลือมา ขอให้บุญค้ำนำสู่ครอบครัวของพวกเอื้อยพวกอ้าย อย่าเจ็บอย่าจน
เอากล้องเข้ามาเฮ้ย ให้เอื้อยเพิ่นอวยพร
เฮง เฮงเฮงรวยรวย
อวยพรเอื้อย
เด้อผู้ที่มาสุดมาช่วยพวกน้อยก็ขอให้มีบุญค้ำนำชูเด้อเจ้าปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อให้เจ้าร่ำรวยไปหนาสูงส่งแค่อยู่คุณแหละบนฟ้าพุ่นแหละ
ดังดัง
ความหังความมีความร่ำความรวยเจ้าเด้อให้อยู่ดีมีแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้เจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่สำคัญขอให้อายุมั่นขวัญยืนเบิดซุผู้ซุคน
เออขอให้ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
จั่งใดก็
ฟินต้นคลิป เอ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<chuckles> สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อกลับเข้ามาสบายดี
<chuckles> ฟินค่ะ อั่น เปิดคลิปมาบ่ กูแล่น <chuckles>
พอ
<laughs> ปิดเองบ่ทันปิดหา
เอ้า
<laughs>